สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆ กดแชร์แชร์กดยันยานค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนเทคนิคพิเศษในการทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณยังไงให้ได้ 8 นาที โดยวิทยากร สุวรรณมาลีเห็นหมีไหมจ๊ะ ไปฟังกันดูค่ะ
บางทีก็น้อยใจเหมือนกัน น้อยใจ บางทีได้ฟังคำพูด หลายๆคนก็น้อยใจ เป็นเหมือนกัน ว่าชีวิต นะ ของลุงกับป้า ทุกคนที่มาทำ YouTube เนี่ย เอาจริงๆแล้ว ไม่มีใครสนใจว่าลุงกับป้าจะทุกข์หรือจะสุข จริงหรือเปล่า อดคิดไม่ได้นะ และหลายคนก็บอกว่า ทุกคนอยู่กับลุงกับป้า เพราะเป็นห่วงป้าเป็นห่วงลุงเพราะอยากหาความยุติธรรม และหลายคนบอกว่า อยู่กับลุงกับป้า เพราะมีรายได้ถ่ายคลิป หลายคำพูดหลายคนพูด จริงๆป้าไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่อยากให้ทุกคนถึงแม้จะไม่เห็นว่า ลุงกับป้า ทำอะไรให้ทุกคน หรือมีส่วนทำให้ทุกคนมีรายได้ ก็ขออย่างเดียว ทำมาหากินถ่ายทำไป แต่ว่า คำพูดบางประโยค อย่างเช่น ที่มาอยู่กับลุงกับป้า ที่มีรายได้เพราะว่าความขยัน เพราะว่าตั้งใจ เพราะว่าทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่อยาก ให้ทุกคน ขออย่างเดียวเนาะขอ อย่างเดียว ขอให้นึกถึงว่า รายได้ที่ทุกคนได้มา มันได้มาจากความ ทุกข์ ของคนคนหนึ่งของครอบครัวหนึ่งที่เขาเต็มใจจะให้ อย่างน้อยๆถ้าไม่นึกถึงเขา เวลาพูดอะไร ก็ให้ถนอมความรู้สึก ของคนสองคนนี้ไว้บ้างก็ดี ไว้บ้าง จะได้มี กำลังใจ เพื่อจะให้คนอื่น ที่เขาอยู่ด้วยณปัจจุบัน ได้มีกำลังใจ ให้ได้รู้ว่า ผลประโยชน์ที่ จำเลยทั้งสองคนได้ให้ ทุกคนทำมาหากินกัน มันมีคุณค่า ถึงแม้จะได้น้อยได้มาก แต่เวลาที่กลับออกไป อย่างน้อยๆก็ให้นึกถึง สิ่งที่ตัวเองได้ไป
แทบไม่เชื่อหูกันเลยใช่ไหมคะ ว่าคนที่ไม่เคยรู้จักบุญคุณของใครเลยกระทั่งบุญคุณของพ่อแม่ วันนี้ออกมานั่งทวงบุญคุณยูทูบเบอร์รอบตัว ว่าที่ยูทูบเบอร์มีกินมีใช้ ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่ามาถ่ายคลิปชีวิตของตัวเอง ยูทูบเบอร์คนไหนก็ตามทีอย่าคิดว่าตัวเองมีรายได้เพราะตัวเองขยันทำคลิปนะเป็นเพราะฉันต่างหาก เพราะฉันให้พวกคุณถ่ายคลิปคุณถึงได้มีอยู่มีกินต้องสำนึกบุญคุณฉันไว้บ้าง ออกมานั่งน้อยน้อยอกน้อยใจมานั่งทวงบุญคุณโดยลืมไปว่าคุณให้เขามาถ่ายคลิปเนี่ยคุณใช้แรงงานเขาด้วยนะ เขา ทำเอาแรงเข้าแลกทำงานในนาดงดอกของพวกคุณน่ะเพื่อที่จะมีสิทธิ์ได้ถ่ายคลิป ไอ้ที่คุณได้นู่นได้นี่ได้ข้าวได้ของมาไอ้ที่สร้างกันอยู่ในนาดงดอกที่เกี่ยวข้าวกันอยู่นั่นน่ะ แรงงานยูทูบเบอร์ทั้งนั้นนะ ส้มตำที่คุณได้นั่งกินสบายๆเคี้ยวจับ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 นั่นน่ะ ก็แรงงานยูทูบเบอร์เขาทำให้กิน เขาอยู่เฝ้านาให้เขาทำนู่นทำนี่ให้ และเขาก็ถ่ายคลิปไปแลกกัน นี่คุณมานั่งทวงบุญคุณเขาขนาดนี้เลยเหรอ ว่าคุณเสียสละบนความทุกข์ยากของคุณนะให้พวกเขามีกินกัน ถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยนะคะ คนเขาอยากมาถ่ายคลิปคุณเพราะอะไร เพราะคุณเกิดคดี เพราะเขาสงสารคุณมีคนสงสารคุณอยากเห็นชีวิตคุณเพราะสงสารคุณยูทูบเบอร์ก็เลยมาถ่ายทำคลิปคุณแต่ต้นเรื่องมันเกิดเพราะอะไร คุณได้สำนึกบุญคุณลมหายใจของเด็กคนหนึ่งไหมคะ เด็ก3 ขวบที่เสียชีวิตไปบนเขาน่ะ เด็กคนนั้นเอาชีวิตเอาลมหายใจเข้าแลกให้คุณมีวันนี้นะ ถ้าไม่มีโศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นคุณก็ยังเป็นคนที่ไม่มีฝาบ้าน ยังอยู่แบบนั้นไม่มียูทูบเบอร์ที่ไหนไม่มีใครจะมารุมล้อมคุณหรอก คุณไม่สำนึกบุญคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเลี้ยงดูคุณมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวคุณมา แต่วันนี้คุณมาทวงบุญคุณให้คนอื่นสำนึกบุญคุณคุณ ว่าเป็นเพราะคุณให้ถ่ายทำชีวิตเป็นเพราะเคราะห์กรรมของครอบครัวคุณยูทูบเบอร์พวกนี้ก็เลยมีกินมีใช้มีเงินมีทอง นี่คุณทวงบุญคุณเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมคุณไม่คิดว่าที่คุณมีกินมีใช้ มีเงินมีทองคนยังสนใจ เรื่องของคุณเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการถ่ายทอดชีวิตของคุณ คุณกับยูทูบเบอร์เนี่ยไม่ใช่ใครมีบุญคุณกับใครนะคะ เป็นต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ เป็นภาวะพึ่งพาอาศัย ไม่ใช่ภาวะกาฝากคุณไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ที่กาฝากไม่มีประโยชน์อะไรเลยมาเกาะแล้วมาเจาะกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ใหญ่คุณไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ภาวะของพวกคุณมันก็คือฉลามกับเหาฉลามไง ต่างคนต่างได้ คุณคิดยังไงเนี่ยออกมานั่งทวงบุญคุณคนในนาดงดอกแบบเนี้ย ต่อไปใครเขาจะอยากอยู่กับคุณ หรือ ที่คุณพยายามจะพูดเนี่ย ก็เป็นการเรียกให้เห็นว่าถ้าคุณตอบแทนบุญคุณฉันอย่างอื่นไม่ได้ก็เอาเงินมาสิ รายได้ของคุณนะแบ่งมาให้ฉัน 20% สิเพราะที่คุณได้มีกันทุกวันนี้ก็เพราะมาถ่ายทำชีวิตฉัน คุณกำลังจะรีดเงินเขาหรือเปล่าเนี่ย ที่พูดเนี่ยพยายามจะรีดเงินเขาหรือเปล่า หลังจากที่ผัวรีดเงินยูทูบเบอร์ 200,000 ไม่สำเร็จในเรื่องคดีแก้อุทธรณ์นั่นน่ะ คุณก็เลยต้องออกมาทำเป็นนอยและรีดเงินเขาหรือเปล่า หาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไปจ่ายค่าทนายหรือเปล่า แล้วคุณบอกว่า บางคนถ้าเปรียบเหมือนเป็นโรงงาน โรงงานนี้ของคุณเนี่ยมีกฎระเบียบมากหน่อยแต่งานสบายใครอยู่แล้วก็ได้เงินดี ดูนะคะว่าผัวคุณเนี่ย ไปปูกระเบื้องที่ศาลาไอจิตหงุดหงูตัวเล็กเนี่ยนะ ทำจนดึกจนดื่น เร่งให้เขาทำตัวเองอยากจะให้งานตัวเองเสร็จตัวเองไม่ได้สนใจครอบครัวแต่คนอื่นเขาไม่มีครอบครัวเลย เร่งงานอย่างเดียวจะเอางานอย่างเดียวทำกันทั้งวันทั้งคืน เงินก็ไม่จ่าย เขาได้เงินจากการถ่ายคลิปแต่นางเมียมาทวงบุญคุณอีกว่านี่บุญคุณฉันนะ ที่พวกคุณมีกินมีใช้กันทุกวันเนี่ยบุญคุณฉัน ก็แปลกดีนะ คนที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณใครเลย กลับมาวิงวอนกลับมา ส่งเสียงร้องเรียกให้ทุกคน สำนึกบุญคุณคุณ เป็นไปได้จริงๆเหรอนี่ ตัวคุณเอง พ่อแม่คุณคุณยังไม่สำนึกบุญคุณเลย ปล่อยให้ไอ้หมูตอนนั่งด่าอยู่ในบ้านคุณเนี่ย คุณไม่พูดถึงสักคำคุณไม่พูดถึงไม่ว่าอะไรหมูตอนเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันให้เงินพวกคุณไง ถ้าได้เงินตอบแทนคุณก็จะไม่ว่าอะไรใคร คนไหนไม่ให้เงินก็ต้องกระเด็นออกไปจากนา เดี๋ยวอีกไม่นาน ไอ้พวกแม่ครัวแก่ๆพวกนี้ก็ต้องกระเด็นเพราะไม่มีเงินจะให้ จะมากินมาอยู่นี่ยังบอกเลยนะว่า คนงานพวกนี้เนี่ยที่มาอยู่เนี่ยนะค่าใช้จ่ายอะไรไม่มีเลย กินอยู่ก็ FC คุณซื้อให้กินทั้งนั้น แล้วคุณล่ะคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าถามจริงๆ FC ก็ให้ทั้งนั้นเหมือนกัน จริงไหม และ FC พวกนั้นอ่ะ โอนให้ทางไหนผ่านมาทางยูทูบเบอร์เขารับเสี่ยงการถูกตรวจสอบภาษีแทนคุณน่ะคุณไม่รู้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้คนที่มันเนรคุณคน จัดจัดเด็ดๆเนี่ยมานั่งทวงบุญคุณคนอื่น อู้หู หน้ามียางไหมคะ มียางอายไหมเนี่ย มียางอายหรือเปล่าสุดๆจริงๆเลยนางสุวรรณมาลีเห็นหมีไหมจ๊ะ